โอ้เครื่องบินน้ำ บรรยากาศวันนี้ดีมาก มีเครื่องบินน้ำด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลย บินขึ้นจากน้ำแล้ว ดีมาก ลงน้ำก็ได้ขึ้นฟ้าก็ได้ สวัสดีจากสวีเดนวันนี้ Takky จะมารีวิวบ้านพักหลังใหญ่ริมทะเลกันค่ะทุกคน ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ด้านนอกนะคะจะมีระเบียงแบบนี้มีโต๊ะนั่งทานข้าวนะคะ แล้วก็ชมวิวริมทะเลได้เลย สวยงามมากค่ะ มาดูข้างในกัน ลักษณะบ้านนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เดินขึ้นมานะคะก็จะเจอโต๊ะทานข้าวค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องนั่งดูทีวีนะคะ มีแอร์ให้ด้วยค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ บ้านนี้เป็นหลังใหญ่ที่สุดเลยนะคะ พอเข้ามาก็จะเจอห้องครัวค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็จะเห็นห้องนอนค่ะ ห้องนอน2ห้องนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ เป็นห้องพักสำหรับครอบครัว4ท่านนะคะ มาดูห้องนอนห้องนี้ก่อนค่ะ เดินเข้ามานะคะก็จะเป็นเตียงคู่นะคะ2เตียง ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็มีที่เก็บของด้านบนนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะก็เหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ มาดูห้องถัดไปกันค่ะ ห้องนอนถัดไปนะคะ ก่อนจะเข้ามานะคะก็จะเจอ ตู้เสื้อผ้าค่ะ กระจกบานใหญ่มาก มีอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ เป็นเตียงใหญ่นะคะ king size ก็จะมีเหมือนกันเลยค่ะ มีผ้าห่มนวม หมอนนะคะ แล้วก็มีหมอนสำรองข้างในนะคะ อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าซ้ายขวา โคมไฟอยู่บนหัวเตียง ประมาณนี้ค่ะห้องนอน แล้วก็จะมีกระจกบานใหญ่ให้ด้วย ถัดมาค่ะจะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี่ค่ะ ที่นี่เป็นห้องครอบครัวนะคะ ห้องน้ำมีฝักบัวใหญ่นะคะ อาบน้ำ มี ซิงค์มีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศห้องน้ำนะคะ มาดูห้องครัวมีอะไรบ้าง มีเตาไมโครเวฟนะคะ อุปกรณ์นะคะ อันนี้ก็คือตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นช่องฟรีซนะคะ ค่อนข้างจะเรียบง่ายมากเลย เหมือนว่าไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าข้างในก็คืออุปกรณ์เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นถ้วยช้อนแก้วนะคะ อุปกรณ์ต่างๆในการทำกับข้าวนะทำอาหาร ซิงค์ดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นตู้ล้างจานนะคะ แล้วก็เตาอบใหญ่ แล้วก็เตาทำกับข้าวค่ะ ครัวอาจจะดูเรียบๆนะคะ เหมือนไม่มีอะไร แต่เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเห็น เปิดออกมานะคะ ก็จะเห็นเป็นตู้ เครื่องล้างจานอะไรต่างๆ ในนี้นะคะ เป็นครัวที่เรียบแล้วก็เรียบหรูนะคะ เรียบหรู ตู้เย็นช่องฟรีซนะคะ มีหมดเลย ออกแบบมาแบบให้ ออกแบบแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยค่ะ ข้างบนนะคะ ก็เป็นที่เก็บแก้วเก็บถ้วยชามต่างๆ เรียบหรูดูแพงค่ะ วิวสวยงามมากนะคะ มองออกไปด้านนอก ก็จะเห็นคนเล่นน้ำนะคะ มีเรือพายไป เราเรือพายไป วิวโอ้โห สุดยอดอลังการมากเลยค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ โอ้วิวล้าน วิวร้อยล้านเลยค่ะ แดดดีมาก ทุกหลังริมทะเลก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ค่ะ